ลานก่อนนะคะเผื่อคนข้างหลังด้วยค่ะ คนละอันก่อนนะคะคนละอันก่อนนะคะ
เติมลูกเติม
ร้อนนี่มีพัดลมมือถือทุกคน
นั่นแหละเราไม่มี
เฮ้ยเมื่อกี้น้ำมันฉันกินค้างไว้ใครเอาไปแล้วเหรอ ไม่ใช่ น้ำสีเขียวอะในแก้วอะไรมีคนเอาไปกินเหรอ ฮะอะไรมีคนเอาไปเหรอ
ไปอีกทีค่ะบอส
เติมลูก
รอแป๊บหนึ่งนะคะ ทอดร้อนๆ พี่ก๊อฟโทรศัพท์อีกเครื่องฉันอยู่ไหน เดี๋ยวฉันถ่ายแม่ถ่ายคนทอดไก่ไว้บ้าง
สวย
อะไรนะคะ
สวยไปหมด
ขอบคุณค่ะ แต่งเบาๆ สวยเบาๆ สวยเบาๆปกติแต่งหนักกว่านี้ อันนี้เบาๆ
แม่หนูเอง
พรุ่งนี้งั้นพรุ่งนี้ต้องจัดเต็ม
พรุ่งนี้ไม่ได้มาแล้วค่ะมาวันเดียวเพราะว่าพรุ่งนี้มีงานที่บ้าน พรุ่งนี้มีงานที่บ้าน ปกติเลี้ยง2 วันปีนี้เลี้ยงวันเดียว เบาๆทุกคนช่วยส่งของขวัญมาแล้วใครอยากจะเลี้ยงลง ใครอยากจะเลี้ยงโรงทานกับดิฉันเร็วส่งของขวัญมาส่งของขวัญมา บูธดิฉันคนแน่นมาก บูธดิฉันคนแน่นมาก
แก้ว
ขอบคุณค่ะขอบคุณสำหรับของขวัญนะคะ ใครอยากร่วมบุญลงทานส่งของขวัญมาเลย ช่ำๆมาเร็ว ขายดีมาก อ๋อไม่ได้ค่ะหน้าคุ้นมาก ไม่ได้ค่ะ ผัวเมียคู่นี้เวียนหลายรอบมากไม่ได้ค่ะ <laughs> คุณเล่นเอาไหม เดี๋ยวไก่ทอดไง เอาเปล่า โอเคโอเค
ขอแท็กซี่
แซวแซว ไก่ทอดร้อนๆทุกคนนี่เดี๋ยวให้ดูว่าร้อนขนาดไหน ไก่ทอดร้อนๆจ้า ไก่ทอดร้อนๆจ้าไก่ทอดร้อนๆ เหลืองๆร้อนๆเลย ทุกคนดูทุกคนดูแล้วชิ้นไม่ใช่เล็กๆเน่เน่เน่ แพรรี่สักอย่าง เน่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  นี่
บอสก็เต็มหน้าเกิน
ไม่สวยเพราะว่าฟิลเตอร์ยังไงก็รอด ทุกคนรอดเพราะว่าฟิลเตอร์ฉ่ำ โรงทานงานวัดค่ะ
แล้วเด็กนั่นเด็กอะไรนั่นไหมนะร้อนอ่ะ ยังไม่อิ่มยัง น้องมิ้น น้องมิ้นเอามิ้นมาหลังเขาทีละอัน
ไก่ทอดจ้า ทุกคนคนเยอะมาก ขอของขวัญหน่อยขอของขวัญหน่อย ไหนแล้วกวนมันขึ้นมาหน่อย นี่นี่โอ้นี่ ถ่ายให้มันฉ่ำๆหน่อย พนักงานเราประมาณ 3,000 กว่าชีวิตนะคะที่เราพามาด้วยวันนี้ พนักงานเรา 3,000 ชีวิตค่ะ เสิร์ฟเท่าไหร่ก็หมดเสิร์ฟเท่าไหร่ก็หมด รอแป๊บนะคะ เยอะจังพนักงาน เดี๋ยวเอาไก่มากินสัก2 ชิ้นสิ
นี่อ่ะ
อะไรคะ โอ้ยเดี๋ยวเขามีให้อยู่
บอสคะมีแต่แบบเพิ่งทอดเสร็จนะคะอันนี้ของ
เดี๋ยวเขามีให้เดี๋ยวเขาเตรียมไป เดี๋ยวเขาเตรียมไป ทำไมไม่ค่อยตอบคอมเมนต์เลยเดี๋ยว อย่ามาสารแหนในช่องกู อย่ามาสารแหนในช่องกู มึงดูคนดูกู1,600กูมีหน้าที่ต้องมาคอยอ่านคอมเมนต์มึงไหม เดี๋ยวอีแก่นี่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนกูอยู่วัดกูก็ด่ามึงได้นะมันใช่เรื่องไหมเนี่ยกูต้องมาตอบคอมเมนต์มึงคนเดียวเหรอ มึงเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน มันใช่เรื่องไหมเนี่ยมันใช่เรื่องไหมเนี่ย มันบอกว่าทำไมไม่ค่อยตอบคอมเมนต์เลยมันบอก ก็ดูมันพิมพ์สิก็ดูมันพิมพ์สิ ก็ดูมันพิมพ์สิมันสมควรโดน
สองภาษามี
พี่กอล์ฟอิ่มแล้วก็ช่วยเขาบ้าง เด็กมองเลยอ่ะพอเรียกว่าเด็กๆลูกเด็กมองเลย
ได้เลยค่ะ
เอาน้ำส้มแก้วนึงเขียวนี่ไหมโทษนะขอน้ำ ป้า น้ำส้มได้เปล่า ป้าน้ำอะไร เป็นนางเอกกินน้ำส้มอีก
เลี้ยงไก่ทอดก็กินไก่ทอด
เลยครับคุณยาย หยิบเลยกาแฟเย็นนี้ครับคุณยาย กาแฟจ้า กาแฟจ้า กาแฟ
สวัสดี 1,900 คนนะคะ ไลฟ์สดจากวัดตะกาดเงาค่ะ ขอบคุณพี่แพนด้านะคะ พี่แพนด้าขอบคุณค่ะ เดี๋ยวหนูกินไก่ทอดก่อนหนูเพิ่งกินไก่หนูเพิ่งกิน เลี้ยงเองกินเองหิว อากาศร้อนมากทุกคน อากาศร้อนมาก แจกคนละถ้วยก่อนนะลูก
หยิบได้เลยนะคะ ได้เลยค่ะ ได้เลยค่ะ
คนละถ้วยก่อนนะคะ แบ่งๆกันนะคะ แบ่งๆกันค่ะ แบ่งๆกันค่ะ ทุกคน ร้อนแต่ได้บุญ ร้อนแต่ได้บุญ อร่อยตีหิว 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 ทรงผมทรงใจให้เข้ากับมาวัดไง อะไรนะคะ ข้าวเหนียวไก่ใช่ไหมเดี๋ยวรอก่อนค่ะยัง หมดเพิ่งหมดชุดไป เติมพลัง รอแป๊บนึงนะคะยายแป๊บนึงแป๊บเดียวค่ะได้เลย ทอดร้อนๆรอแป๊บนึง หนูเอาอะไรลูก โอเครอแป๊บนึง เห็นแต่ในโทรศัพท์ใช่ไหมคะ <laughs> มีจับมือด้วย มีรูปมือด้วย รอแป๊บนึงนะคะกำลังมาแล้ว อะไรนะคะ เนี่ยทั้งนั้นเลยค่ะทีมงาน
กาแฟ
หวานทั้งวัน หวานครึ่งวัน อันนี้ไม่ใช่ไก่ทอดค่ะอันนี้กล้วยทอดไก่ทอดรอก่อนแป๊บนึง ไก่ทอดกำลังทอดอยู่ครับแป๊บเดียวรอแป๊บนึง ไม่ใช่พี่เอไม่ใช่พี่เอ มาแล้วมาแล้ว
คนละถ้วยก่อนนะคะ คนละถ้วยก่อนได้ไหมคะ
คนละถ้วยนะคะ
แบ่งกันก่อนค่ะ
เอาน้ำเขียวหน่อย ลุงร้านเอาอะไร เอาไก่เปล่า เดี๋ยวรอแป๊บนึง เอาไก่มาให้ลุงร้านข้างนึงไป <laughs> สวยเบาๆค่ะ แต่งเบาๆสวยเบาๆ <laughs>
พ่อค้าขายไก่โทรมาค่ะ
ทำไมเดี๋ยวนี้วิกมีกลิ่นไก่ล่ะ
เออเดี๋ยวนี้วิ่งมีกลิ่นไก่
มันไม่ได้นะเวลามาออกงานคนเขาเข้าใกล้เรา
เออแล้ววันนี้ก็ดันขายไก่ด้วยทำไมไม่เอาไก่มาให้เขาเนี่ยวันนี้ไก่เต็มน่ะ
มันมีกลิ่นไก่คาวไก่
จริง
วิกมันจะมามีคาวไก่มันไม่ได้นะ
จริงปกติมันมีคาวโลกีคาวกาม
คุณพลลี่คะขอถ่ายรูปหน่อยได้ไหมคะ
ได้ค่ะได้ค่ะพูดเล่นนะคะพูดเล่น
ขอบคุณค่ะ
ไม่เดี๋ยวพวก
นี่ค่ะอยู่กับช่างทำผมที่ขายไก่ค่ะ
ขอบคุณนะคะ
มาหาป้ามา
ไลฟ์สดไลฟ์สดอยู่
มาหาป้าก่อนหาป้าก่อน นี่ไงป้าป้า
อะไรนะ
แล้วปากเป็นอะไรอะหนูอะลูก
เดี๋ยว
ปากกระแทก
คืนนี้หมาป้า
น่าจะคุยด้วยน่าจะบอกว่าน่าจะยินดีกับอาจารย์
คืนนี้มาป้า โอเค
เราจะคุยด้วยเราไม่ได้ยิน
ฮะ
ไม่ไปช่วยขายบัตรก่อน
อาจารย์เราจะยินดีด้วยพูดไม่ได้ยิน
อะไรคะ
ครับยัง
โอ้ยขอบคุณค่ะเช่นเดียวกันเรารวยไปด้วยกันร่ำร่ำรวยรวยเฮงเฮง
เดี๋ยว
ร้อยล้านหมื่นล้านจบ
อยากกิน สวัสดียัง
เดี๋ยวเจอกันป้าโอ๊ต
เรียกอะไรป้าเหรอลุง
นี่ป้านี่ไงลูก
โอเคป้าโอ๊ตเดี๋ยวบอกเดี๋ยว
เรียกลุงเหรอ
นี่อ่ะ
จะบอก
เฮ้ย
เอ้ย เขินอีกแล้วเขินอีกแล้ว
ปากแดงหมด
เขินอีกแล้ว
แล้วคืนนี้ชุดไหนชุดนี้
ป้ามาไหมคืนนี้ โอเค โอ้ยชุดนี้บ้าแล้วไม่ได้เต้นไม่ได้ชุดนี้ไม่ได้เต้นเดี๋ยวเผื่อไปเหยียบขาใครเขาก็ชากวิกเอา
เออ เออ ไปเดี๋ยวไปกันเดี๋ยวขอ
นี่หันดูป้าก่อนป้า แหมมาเขินเรานะ มาเขินเรา
เอาเนี่ยสาวๆเนี่ย โอ้ยจะหลับได้ไงอะลูก โอ้กันทีเนี่ย
ไปซื้อของเล่นไปซื้อของเล่นไปซื้อของเล่นกัน
ง่วงนอน นี่เดี๋ยวขอกาแฟนะ ขอกาแฟนะแก้ว
อะไรนะ อะไรนะคะ
กาแฟ
กำลังจะออก
แม่จะหรอไก่ย่างเหรอ
เดี๋ยวแป๊บนึงกำลังได้แล้ว ป้ามานี่ก่อนผมเอาน้องมานี่สิไปไหนอะไปแล้วอะ ป้า ป้า ป้าไงป้าไหนป้า ไหนป้า ไหนป้าป้าคนไหนป้าอยู่ไหน รอนะคะรอก่อนค่ะตามคิวค่ะ อย่าแทรกคิวนะคะ
เดี๋ยวน่ากินนะอาจารย์
รอก่อนค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวฝั่งนู้นกับขนมฝั่งนู้นน่ากินมากค่ะ
ไหนอะ
นู่นนะขนมขาวมากนู่นขนมขาวเลย
ไหนวะ
คุณขาขนมขาวมากฝั่งนู้นน่ะ
ขนมไหนอะ
นู่นน่ะ เสื้อน้ำตาลน่ะขาวขาวเห็นไหมน่ะ
ฮะ โอเค